ในงานวิจัยล่าสุดนะคะที่ออกมาปีนี้เลยนะเขานักวิจัยเนี่ยก็ได้ทดสอบว่าแบบไหนที่เกิดขึ้นมากที่สุดนะคะโดยการที่เอาคนเข้ามาในห้องทดลองแล้วก็ทดสอบว่าเป็นลักษณะแบบไหนมากที่สุดก็พบว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จะเป็นแบบแรกก็คือเชื่อจริงๆเนาะว่ามันมีประโยชน์แล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องเลยแชร์อีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ จะเป็นพวกที่มี agenda คือรู้ว่ามันผิดแต่ก็อยากจะแชร์นะคะเพราะว่ามันตอบสนองอะไรบางอย่างของตัวเองนะคะส่วนมากเลยคือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือคนที่แชร์ด้วยเหตุผลอื่นยังไม่ได้อ่านข้อเท็จจริงยังไม่รู้ว่ายังไม่ได้คิดพิจารณาว่าจริงไม่จริงแต่ว่าแชร์โดยที่ไม่ได้ตั้งสติ เหตุผลที่คนเชื่อข่าวลวงนะคะก็มีหลายอย่างประการแรกก็คือข้อจำกัดทางกระบวนการคิดของคนเราอะนะคะคือสมองคนเรามันมีพื้นที่จำกัดที่จะประมวลผลข้อมูลที่เข้ามาในแต่ละขณะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาข่าวเข้ามาเยอะๆอย่างช่วงโควิดข่าวมาเยอะมากความสามารถที่จะประมวลผลเนี่ยมันก็จะน้อยลงส่วนในประการที่สองนะคะก็คือเรื่องของการขาดทักษะหรือว่าความรู้นะคะถึงแม้ว่าเราจะมีเวลาแล้วก็มีสติมีสมาธิที่จะประมวลผลแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีทักษะอย่างเช่นความรู้เท่าทันสื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะไม่สามารถที่จะมีมีเครื่องมือที่จะประเมินได้อย่างถูกต้องและประการที่สามนะคะถ้าหากว่าเราไม่มีทรัพยากรทางสมองที่จะคิดหรือเราไม่มีทักษะความรู้ที่จะประเมินนะคะเราก็จะไปพึ่งพาอาศัยตัวช่วยนะคะที่เรียกว่า heuristic อย่างง่ายๆที่จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ว่าอะไรถูกผิดเช่นเราอาจจะดูว่าคนที่อยู่ในข่าวที่เป็นแหล่งข่าวเช่นมีเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นหมอดูน่าเชื่อถือแม้ว่าข่าวมันจะเป็นข่าวลวงเขาอาจจะกุขึ้นมาก็ได้ว่าคนนี้เป็นหมอแต่เราก็อาจจะเชื่อเพราะว่าดูน่าเชื่อถืออันที่สี่เนี่ยก็คือมีผลของความลำเอียงหรืออคติเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเพราะว่าธรรมชาติของคนเราเนี่ยจะเชื่ออะไรที่สอดคล้องกับความเชื่อเดิมที่เรามีอยู่แล้วหรือว่ามันสนับสนุน จุดยืนหรือว่าคนที่เราสนับสนุนพรรคการเมืองที่เราสนับสนุนหรือกลุ่มการเมืองที่เราสนับสนุนนะคะประการสุดท้ายมันเป็นลักษณะความแตกต่างระหว่างบุคคลเพราะว่าคนแต่ละคนก็มีแนวโน้มที่จะเชื่อข่าวลวงมากน้อยต่างกันตามลักษณะอีกหลายๆอย่างนะคะอย่างเช่นนะคะงานวิจัยก็พบว่าคนที่มีสิ่งที่เรียกว่า intellectual humility คืออ่อนน้อมถ่อมตนทางเรื่องสติปัญญาเนาะก็ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องถูกเสมอไปก็จะมีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวมาแล้วก็เอ้ยเราอาจจะคิดผิดก็ได้แล้วก็ไปตรวจสอบมากกว่าคนที่มีความเชื่อมั่นในคิดว่าตัวเองมีสติปัญญาดีแล้วก็ไม่ผิดแน่นอนก็มีโอกาสที่จะพลาดได้ค่ะ สิ่งที่นักจิตวิทยาแนะนำนะคะตามผลงานวิจัยที่ที่ได้กล่าวกันมาแล้วเนี่ยก็คือทำยังไงที่เราจะ empower ให้คนเนี่ยมีความรู้ความสามารถแล้วก็พยายามทำไงให้เขาอยู่ในภาวะที่มีสติมีสมาธิและสามารถที่จะพิจารณาข้อมูลข่าวสารได้มากที่สุดนะคะ